ทุบสถิติใหม่ ติดโควิดดับ สามสิบสี่ ราย ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ราย วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข เผยตัวเลขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยว่า วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ราย ทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ด ราย และพบผู้เสียชีวิตเพิ่ม สามสิบสี่ ราย สะสมแล้ว สี่ร้อยแปดสิบหก ราย ยอดสะสมผู้ป่วยระลอกใหม่ในเดือนเมษายน หกหมื่นสี่สิบสี่ ราย หายป่วยรายใหม่กลับบ้านเพิ่ม สองพันหก ราย ยอดสะสมผู้รักษาหาย ห้าหมื่นเก้าพันสี่สิบสาม ราย ทั้งนี้ทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบค จะมีการแถลงรายละเอียดอย่างเป็นทางการในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที